สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็ขอบคุณมากทุกแนวทางที่แบ่งปัน และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ หนึ่งพฤศจิกายน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเจ้านี้ครับ น้องใบไม้ ชุดเดียวครับชุดเดียว สี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ที่เร็วทันใจ ชุ่มต่อกันเลยครับใบนี้ เจ้านี้ พีโป้ เจ้าพีโป้ฝากแนวทาง ชุดบน สี่แปดสาม สี่แปดห้า ห้าแปดสาม หกศูนย์ห้า หกแปดสาม หกแปดห้า ล่าง สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าหกศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด ชมต่อกันเลย เจ้า พีโป้ ดับหน่วยบน ฝากมาแนวทางดับเก้าดับเก้าดับตัวเดียวเก้า ดับหน่วยบนเป็นแนวทาง ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล ต่อไป ปรีชาชุดเดียว ห้าสอง แปดห้าสอง แปด แปดห้าสอง ห้าสอง การห้าแปด ก็ขอบคุณอย่างมาก เจ้านี้ครับ สิบหน่วย สิบหน่วย ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสี่ อดีตที่แล้ว หกเจ็ดศูนย์ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากแนวทาง ศูนย์หนึ่งสี่ ขอบคุณมาก ชมต่อครับ เจ้านี้ จีรนันท์ แนวทางร้อยสิบหน่อย หกเจ็ด แปดเก้า หกเจ็ด แปดเก้า สี่ตัว ชมต่อกันเลยเจ้านี้โซยุ แนวทางดับสองตัวบน เก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้า สองเก้าสามเก้าสี่ เก้าหกเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า ชมต่อครับใบนี้ Rujilek แนวทางดับบน ดับแปด ดับ แปด ดับ ตัวเดียวแปดอดีตที่แล้วก็ ดับสี่หลุดนะอดีตที่แล้วหลุด เจ้านี้ศศิ ล่าง สุดที่สามสุดที่สี่ สุดที่สามศูนย์สุดที่สามเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า สุดที่สี่ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าแปดเก้า ชมต่อกันเลยเจ้านี้ดับสิบบน ดับเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียวดับตัวเดียวเจ็ดดับเจ็ดตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมาก เช่นกัน เจ้านี้ครับยายแมลงป่องดับสองตัวบนตรง เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดสองแปดสองเก้าสองเจ็ดแปดแปดแปดเก้าแปด เจ็ดสามแปดสามเก้าสามเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเก้า ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับสองตัวล่าง ใหญ่แมลงป่อง เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าสามสามสามสี่สามห้า สี่สามสี่สี่สี่ห้าห้าสามห้าสี่ห้าห้า ดับ ตรงล่าง ใบนี้สุบโชค แนวทางสอนอ สิบหน่วยล่าง สองสามหกแปด สองสามหกแปด สี่ตัวเป็นแนวทางสิบหน่วยล่าง ชุมต่อกันเลยเจ้านี้ป้อม ฝากแนวทาง ศูนย์ห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดเก้าสอง เจ็ดสองเก้าหกเจ็ด สองสามห้าหกแปดสี่แปดห้า สามสี่ ใบนี้ก็เป็นแนวทางเจ๊จอย เลขฝัน หกแปดศูนย์แปด หกแปดศูนย์แปด สี่สามหกหนึ่ง ก็ขอบคุณมาก เจ้านี้ครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางสอนอโบน สองเจ็ดแปดห้า สองเจ็ดแปดห้า ฝากแนวทางสามตัวสิบหน่วยโบน ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้ว ผ่านมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ด้วย ชมต่อกันเลยใบนี้ครับ เจ้านี้แนวทางสิบน้อยโบน แปดสองห้าเก้าเจ็ด แปดสองห้าเก้าเจ็ด ฝากแนวทาง สิบหน่วยบนห้าตัว เจ้านี้ครับ นอนรอหน่วยล่าง เจ้านี้ก็ฝาก แนวทางห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสาม แปดตัวแนวทางหน่วยล่างนอนรอก็คือหน่วยล่าง ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ สุดสุดก็มีหลุดมีถูกนะท่านก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณอย่างมากเจ้าของแนวทางและก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอกมินมาโดยตลอดด้วยครับนะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย คลิปนี้ก็ สรุปเพียงเท่านี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไป ครับผมขอบคุณอย่างมากเลย